สายเก้าครับสายเก้า แปดหนึ่งหนึ่งสาม
น้าไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ แปดสองสองหนึ่งครับอ่ะ ท่านมีอะไร
อะไรนะพี่
ท่านมีอะไรที่ที่เรียกผม
เรียกถามเลยว่าพี่ทำไมใส่เยอะจัง <laughs> มันยาวขนาดนี้พี่พี่ยังไม่รู้ตัวเองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวนะพี่นะ
โอ้
เดี๋ยวถามแป๊บนึงนะ
ไม่มีดีละ
ถ้าถ้าพี่มั่นใจว่าผมผิดพี่ก็ออกมาเลยก็ไปสั่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่บางทีไปสั่งเขาบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็
แล้วถ้ามั่นใจออกออกมาเลยไปสั่ง
โอ้พี่มาเล่นอย่างนี้ไม่เอา
เพราะว่าพี่
พี่พี่เดี๋ยวขอรูปก่อนไม่เป็นไรวันนี้วันนี้ว่าเก่าพี่ก็ได้
เพราะว่า พี่ จะไปว่ากล่าวเขานะในเมื่อเขาไม่ผิดพี่จะไปว่ากล่าวเขาได้ยังไงอ่ะ
ไอพี่ได้ไงพี่ยาวทั้งสองเมตรสามเมตร
เอายาได้สองเมตรยี่ยี่สองสองเมตรยี่สิบอ่ะ แล้วมันผิดกฎหมายไหมยาวสองเมตรยี่สิบอ่ะ
ไม่
สูงสามเมตรแปดแปดสิบห้ากระบะกว้างสองเมตรสามสิบเจ็ด
เอา ไม่อยากเถียงบนถนน
ไม่มันผิดไหมล่ะ
พี่รู้ในใจอยู่แล้ว
ก็แล้วพี่ออกเอ้า พี่นึกว่าผมผิดพี่ก็ออกไปสั่งมาสินะ แล้วเรียกทำไมล่ะแล้วยิ่งทาง
เรียกถามเรียกดู
ไม่
พี่เอาอะไรมา
พี่จะมาเรียกเขามั่วตัวยังไงแล้วบนทางด่วนถ้าถ้าเกิดถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วพี่การพี่รับผิดชอบก็ไหวไหม
โอ้ยเวลาเรียกผมก็ดูรถอยู่
โอ้ย สายเก้าครับสายเก้า